วันนี้เราจะทำหมูกรอบนะคะ ครูลี Channel นำเสนอ ได้เนื้อหมูสามชั้นมาหนึ่งกิโล เราก็มาล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ อ่า ก็โดยใช้เกลือนะคะ ล้างนะคะ แล้วก็มาใส่กระชอนไว้นะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อนๆ ทุกชิ้นเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมูกรอบค่ะ หมูกรอบอาหารตามสั่งนะคะ ล้างสักสองสามน้ำเมื่อเสร็จแล้วก็ใส่กระชอน หรือจะเอากระดาษซับให้แห้งก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาผึ่งไว้นะคะ อ่า นี่ค่ะ เนื้อหมูสามชั้นหนึ่งกิโลกรัมนะคะ จะทำหมูกรอบนะคะ สำหรับร้านทำอาหารตามสั่งนะคะ เป็นการสร้างรายได้นะคะ เราก็มาต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็จะนำหมูสามชั้นของเราใส่ไปนะคะ อ่า แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ อ่า จากใส่เกลือแล้วนะคะ เราก็พลิกด้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพลิกด้านนะคะ ก็ใส่น้ำส้มสายชูไปอีกนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า พอกะว่าหมูของเราเดือดจะสุกดีเราก็กลับด้านนะคะ เอาหนังขึ้นมานะคะ อ่า ตอนนี้ก็พลิกไปพลิกมานะคะ อ่า เราใช้เตาถ่านนะคะ วันนี้ใช้เตาถ่านต้มนะคะ ให้หอมๆนะคะ เมื่อสุกแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะมาใช้ส้อมนะคะ ส้อมที่แข็งแรงนะคะ จิ้มไปที่หนังหมูค่ะ ทุกชิ้นเลยนะคะ ถ้ายังร้อนอยู่นะคะ เราก็อาจจะไปล้างน้ำนะคะ เพื่อจะได้เอาเมือกออกด้วยนะคะ ความมันออกเราก็จะได้ อ่า มาใช้ซ้อม ส้อมจิ้มให้ทั่วหนังหมู จนฟูเลยนะคะ อ่า นี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ยากนะคะ เป็นการสร้างรายได้ เป็นการสร้างอาชีพให้กับตนเอง ในการทำหมูกรอบแสนอร่อยกรอบๆพองๆนะคะ หอมไปทั่วบ้านเลยนะคะ อ่า พอเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาเอาส้อมจิ้มค่ะ เพื่อนๆ จิ้มให้ทั่วทุกชิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้มือนี่แหละค่ะ จะได้คล่องไวนะคะ เพราะเดี๋ยวก็จะไปทอดกับน้ำมันร้อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะทอดด้วยกระทะนะคะ ด้วยเตาถ่านนะคะ ทำเตาถ่านหมดเลยนะคะ เป็นการอาหารทำเตาถ่านจะอร่อยอร่อยนะคะ อ่า นี่ค่ะ ดูว่าเราส้อมจิ้มทั่วหรือยังนะคะ ทุกชิ้นนะคะ ก็จะทำแบบนี้ไปจนครบนะคะ จิ้มไปให้ทั่วๆเลยนะคะ อ่า ทุกชิ้นเลยนะคะ อ่า ก็เป็นชิ้นต่อไปค่ะ จิ้มต่อไปเลยนะคะ ก็ระวังมือด้วยนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเอาใส่ถุงมือนะคะ เอาเกลือมาทาตรงหนังนะคะ ทุกชิ้นเลยนะคะ ลูบไปค่ะ ลูบไปให้ครบนะคะ
เดี๋ยวนะ
อ่า ก็หลายชิ้น หนึ่งกิโลก็ได้เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ
เอาตัวนั้นมา
จากนั้นก็ใช้น้ำส้มนะคะ
เอา น้ำส้ม
น้ำส้มหนึ่งถ้วยตวงค่ะ
หนึ่งแก้ว
ราดลงไปบนหนังที่เราจิ้มด้วยส้อมแล้วนะคะ อ่า ค่อยๆราดไปให้น้ำส้มซึมเข้าไปบนหนังเพื่อจะได้กรอบๆและพองๆนะคะ น่ารับประทานนะคะ น่ารับประทานค่ะเพื่อนๆ วิธีการนี้ก็ไม่ยากนะคะ ภายในหนึ่งชั่วโมงเราก็เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาทำประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่า เราก็กลับด้านเพื่อเอาหนังลงไปแช่น้ำส้มนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการต่อไปก็คือ ตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะ ที่จะทอด นะคะ นี่เอาเนื้อหมูของเรา อ่า ซับด้วยกระดาษทิชชู่แล้วก็เอาลงไปทอดนะคะ ก็ระวังการกระเด็นของน้ำมันด้วยนะคะ เพราะถ้ากระเด็นมาเราก็จะพองแล้วก็บ้านก็จะเลอะนะคะ เราก็จะมีฝาหม้อปิดไว้นะคะ แล้วเมื่อเหลืองดีเราก็กลับด้านค่ะ เพื่อนๆค่ะ กลับด้าน ทอดไปอย่างนี้นะคะ จนเป็นสีเหลืองทอง น่าอร่อยอร่อยนะคะ ทำไม่ยากนะคะ เสริมสร้างรายได้ให้กับตัวเอง เอาไปผัดกับคะน้าหมูกรอบ ผัดกะเพราหมูกรอบนะคะ หรืออาจจะเป็นนี่ค่ะ เราก็เสร็จแล้ว เราก็จะลองมาหั่นดูนะคะ หรือจะกินเฉยๆ กินกับส้มตำก็ได้นะคะ รสชาติรับรองกรอบแน่นอนค่ะ อืม นี่ค่ะ ดูนะคะ เสียงก็กรอบดีนะคะ สังเกตว่าพองๆนะคะ อ่า เอาไปผัดคะน้า เอาไปผัดกะหล่ำได้หมด ผัดผักบุ้งไฟแดงก็ได้นะคะ อ่า ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็ กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ครูลี Channel ก็จะทำงานให้ดีที่สุด ฝากช่องครูลี Channel ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ หมูกรอบ